สวัสดีค่ะ ครูเมย์เองนะคะจาก fmcp english วันนี้เมย์จะมาพูดถึงข้อเข้าใจผิดๆนะคะในการที่จะเตรียมสอบ TOEIC อันดับที่ 1 นะคะ or we call this TOEIC myth number one, okay, is that TOEIC test is very difficult. จริงไหม TOEIC test เนี่ยยาก จริงไหมคะ คะแนน TOEIC เนี่ยเขาเรียกกันหลายหลายบริษัทหลายตำแหน่งมากเลย แต่ว่านักเรียนเนี่ยไม่กล้าไปสอบกันนะ เมย์เคยเจอในเคสหนึ่งก็คือนักเรียนติดต่อเมย์มาเกี่ยวกับคำถามในการในคอร์ส toeic at home นะคะ แล้วเมย์ก็ถามเขาว่าเคยสอบหรือยัง เขาก็บอกว่าไม่เคยนะคะ เพราะว่าไม่กล้าสอบ กลัวจะได้คะแนนไม่ดีนะ คือถ้าใครคิดแบบนี้นะคะ เมย์ขอบอกเลยไว้เลยนะว่า ครั้งแรกที่เราไปสอบเนี่ยน้อยนักที่จะได้คะแนน 700 ที่เราต้องการนะคะ เพราะว่ามันมีองค์ประกอบหลายอย่างนะในการสอบนอกเหนือจากตัวข้อสอบเอง มีสภาพแวดล้อม มีการไปสอบเนี่ยไปถูกไหม แล้วกระบวนการในการเตรียมสอบเป็นยังไงนะคะ บางคนเนี่ยตั้งเป้าหมายไว้สูงมาก จนกระทั่งตัวเองกลัวไม่กล้าแม้กระทั่งจะก้าว step แรกในการเตรียมข้อสอบในครั้งนี้นะคะ ก็ได้แต่ยืนเกร็งอยู่อย่างเงี้ยจนกระทั่งงานดีๆ ผ่านไปบริษัทดีๆ ผ่านไปคนอื่นเอาไปกินหมดตัวเองก็ยังอยู่จุดเดิมเพราะไม่กล้านะคะข้อสอบ TOEIC เนี่ยมันไม่ยากนะคะ มันไม่ใช่ยักษ์ มันไม่ใช่มารที่ไหน ถ้าเราสอบไม่ได้เราโดนกินนะคะ มันไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าเราสอบไม่ได้คะแนนดีเราก็ลองใหม่ ตราบใดที่เราไม่หยุดไม่ท้อไม่เลิก เราก็จะได้คะแนนที่ต้องการนะก็สอบ TOEIC เนี่ยออกแค่2ทักษะเองค่ะ ก็คือ listening and reading นะคะ ทักษะการฟังเนี่ยสะสมได้ง่ายนะคะ ขอให้สะสมอย่างมีหลักการนะ พอทำทุกๆวันเนี่ยคะแนน listening ก็จะลากทุกอย่าง reading ทุกอย่างขึ้นมาหมดเลยนะคะ ส่วน reading ดีแค่ไหนแล้วที่ TOEIC เอา error ออกไปนะ ถ้า error ยังตกอยู่ในข้อสอบเนี่ยเมย์ว่านักเรียนหลายคนจะเป็นไข้ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์นะคะ <laughs> แต่เขาเอา error ออก เพราะฉะนั้นก็เหลือแค่ส่วนของ grammar นิดๆ vocab เยอะๆ แล้วก็ reading นะคะ แค่นั้นเอง vocab ไม่ได้ต้องไปดูทุกคำในพจนานุกรมซะหน่อยใช่ไหมดูแค่คำศัพท์ที่ใช้ในด้านธุรกิจเท่านั้นนะคะ พอคุณได้ประมาณ 60-70%ของคำศัพท์พวกเนี้ยคุณจะทำทุก part ได้เลย 1-4 คุณจะฟังรู้เรื่อง 5-7 คุณจะแปลออกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อสอบ TOEIC เนี่ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ ถ้าเราผ่านข้อสอบภาษาอังกฤษที่มหาลัยแล้วเนี่ยที่นี่การสอบครั้งนี้ถือว่าโอเคเลยค่ะ เขาสอบเพื่อการใช้นะ สะสมทุกๆวันแล้วมันจะ work เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มสู้นะคะ ใครยังไม่ได้คะแนนไปสอบมาแล้วดูซิว่าเราอยู่ตรงไหนแล้ว แล้ววางแผนกับเมย์เลยว่าจะไปถึงจุดเนี้ยต้องทำยังไงบ้างนะคะ เราจะได้คะแนนนั้น ได้ใช้ใน 2 ปีเลยนะ งานดีๆเราก็จะคว้ามาได้ บริษัทใหญ่ๆ เราก็จะได้ไปอยู่แถมต่อรองเงินเดือน เราสามารถต่อรองได้เต็มที่เลยนะคะ โอเค so that's it for now. If you have any questions in TOEIC or any other courses ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ เพิ่มเติมเกี่ยวกับการติว TOEIC หรือการเตรียมตัว TOEIC นะ ติดต่อเมย์มาได้เลยนะคะ Contact information อยู่ข้างล่างนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกัน Myth ที่ 2 ครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ